เฮลโลสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อมาพบกับสองสองน้องทีสาผู้ไทยคือเก้ามือวันี้น้องทีได้อยู่ห้ยู่หน้าคือเก้าแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าทำบริยูฮะหน้าทงมาทำยูหน้าทงบ้านเนาะเพอแคมเพ้อเนาะพี่น้องเพราะว่ามือวันี้น้องทีกะม่จ้ากคนไทยหน้าเฮ้อเนาะพี่น้องเพราะว่าเพราอนน้องทีผัด โอ้ยพู้ซ่าด้วพี่น้องแล้วก็อายน้องพี่เก็บไปเห็ดเวียกเนาะเลยจางเขาเจ้ามาซอยพี่น้องเองนะพี่น้องนี้วห้อยอยู่หน้าคือเก้าจางเขาเขาเจ้าไทยพุดหน้าเลาวพี่น้องเนาะเดี๋ยวเ้าไปบังมการพ่อหน้าหน้าแขมบ้านเลยว่ะห้องวะคอนุญาตแล้วพี่น้องห้องว่ะหน้าตีนบ้านเนาะเดี๋ยวเ้าไปบับกาเนาะอากาศเลยจ้ะ เอาเอาฮรถบดกระพี่น้องเวเจมได้เินเสร็มได้มีินเสชดเลยนะพี่น้องเะว่าเจ้ถ่ายเนาะข้อก็อยู่ที่หน้าเล่าก้ะพี่น้องของวันหน้าเล่าทงมันฮงวันไ้ชื่อหน้านะดีอยรเมกันเนาะูถ่ายกรถ่ายได้สเดี๋ยวอเียธอถ่ายแล้วกำลังถ่ายเนาะเอจะไม่ได้ถ่ายกับพุ่น สองคอนถ่ายนะพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาทิ้งแล้วใกล้สิขึ้นแล้วแหล้วอย่างมาต่อเนาะไหมครับคุณจะถ่ายให้ครพ10ทีนะครับก่อนเอิก่อนที่จะเอามาให้ตอนนี้ก็มาเฮอร์นะพี่น้องทิ้งเป็นกันัน,นี้คุณณ์พี่ถ่ายแล้วแล้วอออเอิอ์นยืดส่งเฮิร์นสิกะเฮอร์นนอนถ่นายแล้วย,ยังเฮอร์เยอะเฮอร์เดียวบัดเลือดเฮิร์นเยอะเฮิร์เดียวนี่ก่ะ เฮอนี้เฮอนู้นเฮอตัวนั้นเฮอตัวนั้นตัวนั้นแล้วกันแล้วน้าไปได้หลายพี่น้องสิบสิบเอทสิบสองให้นาะสิบสองเฮอเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาเทงแล้วเดี๋ยวมุลแดงสีมมตโต้แล้วพี่น้องเพราะว่าตอนนี้น้องเทงก็เยอะข้าวเนาะ บรรยากาเฮากินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องอ่ะกินตาหุ่งเนาะตอนเทงกะกับขอบคุณเนาะพี่น้องบรรดพี่น้องเบิ่งกะบัดนี้เฮาก็สิได้ไปเบิ่งอันาายหน้าพี่น้องเพราะว่าอากาศอันแดดพี่น้องกกจองบักเเนนอากาศพี่น้องเอ้ยแดดจนอนเนาะ ป่ะเดี๋ยวห้องเราไปเบิ่งข่า,เขา,าวเท้าข่าวไทายนะฮอดใส่แล้วเอออันสวัสด,ดีตอนแรกแรกนะพี่น้องแรกแท้แรงแรงสวัสด,ดีตอนตอนแรกนะแดดอะไรนะแดดแท้เนาะหน้าบ้านเราเองได้เนี่เด้อเออเนี่ยังไม่ได้ถ่ายมาพี่น้องงัไปเบิ่งตัวข่าวเจ้าถ่ายฮอดใส่หอดใส่เลวเนาะพักเทแล้วก็ฮอดตอนแรกเราก็เลยกินขา้าว นกกาเดดพี่น้องนี่อันนี้นะที่ตัวขาว้านะเขาถ่ายแล้วพี่น้องพุจะเขาถ่ายเอาใสยไปเบิกม้นเดียวเนาะปะงน้นไปเบกิกน้ำกัน,นีลยนี่ที่เขาถ่ายแล้ว เราคอยกับเตบอยู่ไปเถอ พี่น้องหลังจากที่ข้าไปนเปิงเขาเจ้าถ่ายหน้าแล้วแล้็สิไปซื้อน้ำเย็นเอเพิ่นน้ำอัน น้ำเป๊ปซี่ด้วยน้ำโค้กน้ำผสมนี่แหละพี่น้องน้ำแดงน้ำเนยก็ะบ้าไปบ้าอากาศฮอนๆต้องกินน้ำเย็นนะพี่น้องทีก็จะไปซื้อหาอาหารค้าพวกเราพี่น้องอาหารค้าแถวบ้านนี่แหละเนาะพี่น้องตอนนี้หักกรมบ้าจะซื้อน้ำมาคนละเนาะนึ่งเด้น้ำเขียวเย็นเย็นนะพี่น้องถ่ายหน้าเม้อๆต้องกินน้ำเย็นๆ เดวเอารมณ์ไปเฮ้พิ่นกันเด้อสำหรับน้องทีก็มากคือการพี่น้งเพราะอาการหอนก็นต้องกินกำลังเย็นเนะาะจังมีงแห้งสุดชื้อขอให้เอฟซีเป็นกำลังใจให้น้องทีดเดอ้อเด็ดขนาดนี้องค่ะ นี่เฮอหัวนั่นอะแล้วพี่น้องมาัวนี่น่ะหัอดมุดนะเฮอแถมบ้านอ่ะหัวนินชุดหมูพี่นะเฮอชุดทักชุดนี้อันนี้บอวณหน้าหน้าน้องพีแบบหน้าคน่นจะไม่ใช่ ิดแคมบ้านจะเฮ็ดโค่นพี่น้อลงมาลุมพี่น้องข้าได้ปลาขนาดนี่เห็นบอกนี่น่ะเข้าได้ปลาขนาดตัวนี้นะ น้องทีน้องทีอ้าวอกพีทพี่น้องเดยน้องทีเป็นขนาวตัวนี้โออ่านของลำโพงเดย์เขาบอกเวลาฝนตกแล้วก็เห็น้ำอ่างเนาะอ่านข่าอ่านของลำโพไว้เดยแบบแต่สุภาพบาบอกอ่าเลยวลาฝนตกนี่โมมีเลยเฮิรนี้แล้วก็ย่างอีสามสี่เฮ้รสามสี่เฮ้รสามสี่ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องไทยฮูดเฮอนี่เกิดสิแล้วยังไจัดง่อยกันแล้วแหละแต่ไปต่อเฮอนั้นเถ่อนั้นกับพี่ได้ง่ายดอกพี่น้องได้น้อยนะเถื่อนี้เยอะตอนนี่กิดแล้วเสร็จสิ้นอ่ะปลานมเอื่องผลัดนันเลยกับเบิ้งกันเหนื่ยน้องพี่น้องมาเบิ้งกันได้แล้วแล้วกันสุดท้ายหฮกเรียบร้อยไปต่อไฮนั้นกัดเลยปะนอกที่เป็นคนเบิ้งซอยเบิ้งพี่น้อง ก็เออก็น้องเห็กระเจงน้ำไปกินน้ำเออเพื่อนน้อยจนม่ากันแล้วมันั่แหลพี่น้องเพออต่อจะลุกตุ๊ดไปกันแล้วเพไปกันแล้วอันนี้กกต่อเฮอร์นี่ต่อนาะเป็ดเป็ดกันแล้วเป็ดแบบเป็ดมาพวกมึงกับมือประมาณมืออื่นพี่น้องประมาณมืออื่นเนาะ มื่ออื่นก็โอเฮิร์นเฮินเฮิร์นโต้เคิรเฮินให้กับเฮิรตัวนี้เฮิรตัวนี้แล้วกะเบิ้ดกรายไปทั้งน่ะนัวกะเฮิรตัวนี้เรากลังถ่ายเพราะว่าถ่ายแลบมาแล้วโดนเฮิรโดนอื่นนะพี่น้องถ่ายแลบเบิ้ดแล้วไปเจอกันอีกเด้อมื่ออื่นต้เน้องต้นี้กับถ่ายมดแล้วเรียบร้อยแลนแทนลุมแล่น่ะถ่ายแลบมดแล้ว แล้วมาแล้วแถวรุมนะสิน้องเนะี่ยทางหลังน้องทีมแล้วรดเดินตาไฮนี้กับแคมเพิเร์นกะแล้วแหละมื้อนี้อาจสิมื้ออื่นซ้ำซ้ำประมาณซ้ำตอนเช้าแล้วพี่น้องจังได้แล้วน้องพี่ว่ยจะลองอันพี่น้องน้องพี่ว่ยจะลองอันท้ายหน้าเบอร์กันยันรถบ่แ <laughs> <laughs> พรเพราะว่ารถนี่มันแห้งแนละ้วมันนักเขกไปเลย เล่นรถบันไดเลยบาได้ถ่ายนะพี่น้องก็เลยมาเบิรงขเขาจะถ่ายลองเบิรงซื้อรถน้องที่เลยเลยจัาบุ๋มเลยเพี่น้องกินเนียเพราะแห้งได้เพราะดิน,นมันแข็งอันมันโมเมนต์ถ่ายถ่ายดำได้ถ่ายพุทธวัดซื้อถ่ายป้าปไวถ่ายนาตายถ้าคถ่ายดำนี่ให้น้องที่ก็ถ่ายโมเป็นดอกก็ขค้ดขึ้นขึ้นถ่ายซื้อ ยังลองมะฮะลองก็ได so no. ้แต่ล่องกับพี่น้องพอดีรถดีรถติดแห้งกันติกแล้วแหละตอนนี้ก็แล้วแล้วนับเป็นเวลากะห้าโมงห้าโมงทาบปลายแลาวทราบสามที่นะพี่น้องก็ก็สำหรับบางพี่ก็มันซ้ำแล้วเมื่ออก็ซ้ำประมาณตอนเช้าถ้าบไปแล้วให้นี่ก็ต่อซ้ามาซ้ำแล้วก็ซ้ำบางที่ก็ซ้ำเฮิร์ตี้ตอนเช้าแล้วก็ะต่อเฮิร์ตยุคแคมเฮิร์ตตอนนั้น แล้วก็ปรัส้ายกันแล้วบอดและถามเกิบเปนแล้วพี่น้องเลยนี่ก็แดดคลิปนี้ก็เขาจุกซัมเนเดอร์พี่น้องเขาแคมเฮิร์นนี่กโอ้ถ้าเด็กก็แล้วพอมันเป็นเฮิรนอย่างเงี้ยเอาใน้องแต่มันไม่กว้างพอพี่น้องมันเฮิรนเฮิรนที่กคาทายอยู่นี่นะกว้างนุ่งแน่นะมันกิ อืมน,นั่นแล้วน,น้องเก๋ต้องไห้ซ้ำแหละอ่าในก่าคลิปนี้แกเขาจุ๊บทำนี้เด้อพี่น้องใครหน้าเนาะเก๋ขอคา,าว้าวบซุ๊บอียังกะขอโทษขออาภัยนา้าน้อพี่น้อง้าว้าวบุ๊ซุเผาเนี่ยขอโทษขออาภัยเด้อและเอาก็สิดแลาวคลิป ขอขอบคกขอบเจอน้ำพี่น้องที่คารามเาบิรงโฆษณาและฮรับส้มน้ำน้ำเดี่ยวแล้วก็ให้พี่น้องไปกดไลค์กดแกชร์คือคือที่ทานทานมาแหละก็ขอบมกขอบเจอน้ำพี่น้องและเอฟซีทางตะทางลาวและตั้งประเทศไทยและต่างประเทศเนาะลาวไทยตั้งประเทศก็ขอบมกขอบเจอน้ำเพ,พิน์ลน้ะพี่น้องที่้ามามฮบสบกโซมงโฆษณาของน้องพีก่กะ พบเจอหลายๆเดอร์ที่เขาติดตามขอให้เอฟซีระวังเลาวและฟังไห้ติดตามน้องพีไปตลอดบางคนชนะของน้องพีไปลเลยเลยตลอดเลยเนาะแหละกิ๊ตตี้กัพอจบทริปนี้อย่าลืมกดไลค์กด, like, กด share, แชร์และกดติดตามให้น้องพีเด้อขอน้องพีมี่กำลังเจอคลิปต่อไปนะไปไปรอเจอกันคลิปหน้าบ่คลิปหน้าเด้อพี่น้องหรือว่าคลิปต่อไปไปละบายบาย